ฮือฮากันทั้งวงการนางเอกดังประกาศ ที่แรกชอบผู้หญิงไม่มองชายค่ะ เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนๆเซอร์ไพรส์สุดๆ เมื่อญดา นรินยา นักแสดงมากฝีมือออกมาเปิดใจครั้งแรกกลางรายการคุยแซบโชว์ของทางช่องวัน 31 โดยได้ควงคุณแม่พลอยมาร่วมพูดคุยแบบหมดเปลือกถึงชีวิตความยากลำบากในวัยเด็ก การฝ่าฟันในวงการบันเทิงและหัวใจที่กำลังไม่ว่าง ไฮไลท์สุดพีคคือประเด็นความรักที่เจ้าตัวเผยตรงๆว่าไม่เคยมีแฟนเลย และที่สำคัญคือไม่ได้ชอบผู้ชายแต่ชอบผู้หญิง ซึ่งถือเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในรายการพร้อมเผยว่าสเปคที่ชอบคือผู้หญิงหวานๆเรียบร้อยเรียบร้อย หน้าตาน่ารัก และยังบอกอีกว่าเคยใจฟูตอนเข้าฉากกับผู้หญิง แต่พอเข้าฉากกับผู้ชายคือตาแข็งมาก แม่พลอยเสริมว่าลูกสาวไม่เคยพูดถึงผู้ชายคนไหนเลย และยังแอบบอกอีกว่ายดานาชื่นชอบนักร้องสาวเสียงใส อิงค์วรันธรเป็นพิเศษ เรื่องความรักแม่ไม่ห้าม ขอแค่ให้ลูกนั้นมีความสุขก็พอ บอกเลยค่ะว่านี่คือมุมใหม่ของญดาที่หลายคนนั้นไม่เคยรู้